원래 이 구간이 어떻게 보면 저희가 딱 이제 뭔 가 체력이 약간 그 떨어질 타이밍이 잖 아 요.
맞아 요. 그 타이밍이죠.
근데 이제 굉장히 함성 소리와 그 에너지가 너무 커서
아, 맞아 요.
사 실 더 끌어올릴 수 있었던 것 같아요, 오히려.
ค่ะที่ผ่านมาเขาบอกตรงๆเลยอะครับมันไปเจอช่วงที่แบบเราใช้ energy เยอะมากๆแล้วบางครั้งเราอาจจะรู้สึกเหนื่อยเป็นบางช่วงอะครับแต่ว่าเพราะเสียงกรี๊ดของทุกคน energy ของทุกคนพวกเราก็ทำเต็มที่ได้ในแบบนี้นะคะ
네, 정말 감사합니다.
ก็เลยอยากจะขอบคุณทุกคนนะคะ
호 카
와, 아, 진짜 태국 짱인 것 같아요.
ประเทศไทยนี่สุดยอดเลยครับ
예. 와, 아, 태국,
태국 코쿤
아, 태국,
ประเทศไทย
랑나, 랑나.
아, 랑나.
랑나?
오케이.
와, 랑나, 랑나,
랑나. 랑나. 랑나.
랑나.
와우, 에너지가 장난 아니네요.
에
Energy ของทุกคนนี่สุดๆไปเลยครับ
와우.
아, 와.
이렇게 오면서 이제 성훈이 형이 원래 여기 봐줘야 되는데. <laughs> 계속 말하셨는데
없었어.
없어졌다.
없어? 없었어. 부재 중이었어.
네, 여러분
ทุกคนครับ
에너지 괜찮으신가요? 안 힘드신가요?
ทุกคนเหนื่อยไหมครับ
오케이.
ทุกคนโอเคใช่ไหมครับ
예. 저희도 정말 계속 하고 싶지만 정말 말도 안 됩니다, 여러분.
왜요, 왜요?
อันนี้มันเหลือเชื่อจริงๆเลยอะครับคือไม่อยากให้คอนนี้มันจบลงไปเลยอะครับ
한 곡이 남았어요, 벌써.
한 곡.
แต่เสียดายมากๆที่ต้องบอกว่าเราเหลือแค่เพลงเดียวเท่านั้นนะคะ
아, 오늘 어땠나요, 여러분?
วันนี้เป็นไงบ้างครับ
아, 일단 정말 너무 오늘 사실 방콕 두 번째 이제
맞아 요.
이 자 이번 매니페스토 방콕에서 하는 매니페스토는 정말 마지막이잖아요.
ก็คือวันนี้เป็นคอนเสิร์ตวันที่2ใช่ไหมครับแล้วก็จะเป็นคอนเสิร์ต Manifesto in Bangkok เป็นวันสุดท้ายแล้วไงครับ
되게 아쉬움이 많이 있지만 그래도 오늘 너무 정말 후회 없이 즐기다 가는 것 같습니다.
รู้สึกเสียดายมากๆที่วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วแต่จะบอกทุกคนว่าพวกเรารู้สึกมีความสุขแล้วก็สนุกสนานมากๆเลยนะคะ
정말 정확하게 언제가 될지 모르겠지만 벌써부터 다음 방콕 공연이 기대가 됩니다.
เรายังไม่ทราบนะครับว่าเราจะได้มีโอกาสกลับมาหาทุกคนเมื่อไหร่นะครับแต่คือพวกเรารอคอยที่จะกลับมาหาทุกคนแล้วอะครับ
정말 조금만 기다리시면 곧 찾아오겠습니다.
รอพวกเรานิดนึงนะครับจะรีบกลับมาหานะครับ
랑나!
네. 드디어 거의 이제 방콕 콘서트 이틀이 거의 끝나가는데요.
คอนเสิร์ตในวันที่ 2 ก็ใกล้จะจบลงแล้วนะครับ
이틀 동안 너무 ENGENE분들께서 정말 뜨거운 열기를 주셔가지고 저희도 더 힘내서 했던 것 같습니다. <laughs>
2วันที่ผ่านมาขอบคุณ Energy ที่ทุกคนให้พวกเรามานะคะ เพราะว่าพวกเราก็สนุกสนานมากๆ เพราะ Energy ที่ทุกคนให้มาครับ
네, 너무 감사하고요.
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ
네, 여러분들이 이제 이렇게 너무 잘 해주시니까 저희도 앞으로 더욱더 멋있는 그런 아티스트 그리고 사람이 돼가지고 다시 태국으로 돌아오도록 하겠습니다.
ขอบคุณสำหรับ feedback ดีๆจากทุกๆคนแบบนี้นะคะ พวกเราสัญญาว่าพวกเราจะเป็นศิลปินที่เท่มากยิ่งขึ้นแล้วก็รีบกลับมาหาทุกคนนะคะ
네. 언제가 될지 모르겠지만 최대한 빨리 저희가 돌아오도록 할게요.
ไม่รู้ว่าพวกเราจะมีโอกาสกลับมาหาทุกคนเมื่อไหร่นะครับ แต่จะรีบหาโอกาสกลับมาหานะครับ
오늘 너무 즐거웠고 항상 열심히 하겠습니다. 락나!
วันนี้รู้สึกสนุกมากๆเลย สัญญาว่าพวกเราจะตั้งใจเพื่อจะตอบแทนนะครับรักนะ
아, 일단 ENGENE분들 너무 참 하고 싶은 말이 많은데 그냥 짧게 얘기할게요.
มีหลายคำพูดมากๆเลยที่ผมอยากจะพูดกับ ENGENE นะครับ
일단은 사실 정말 약간 지칠 수 있는 그런 시기라고 생각해요. 이게 투어의 거의 막바지라서 저희가 되게 힘들 수도 있는데 우리 태국 ENGENE분들이 저한테 다시 또 이런 열정과 어떤 에너지를 주신 것 같아서 너무 좋은 것 같습니다.
คือจะบอกว่าการที่พวกเรามีทัวร์คอนเสิร์ตไปหลายๆประเทศนะครับ บางครั้งเราก็จะมีช่วงที่เรารู้สึกว่าเหนื่อยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่บอกตรงๆเลยนะครับ ENGENE ชาวไทยทุกคนเนี่ยให้ความรักแล้วก็ energy พวกเราดีมากๆ แล้วก็เติมเต็ม energy ให้พวกเราให้พวกเราได้มี energy และ passion นะครับ
진짜 올해 준비하고 있는 게 많아서 저희가 또 다시 멋있는 것들 들고 다시 또 태국 돌아와서 우리 ENGENE분들이랑 더 재밌게 놀고 싶네요. 감사합니다.
จะบอกว่าปีนี้พวกเราก็มีหลายอย่างนะครับที่พวกเราเตรียมอยู่นะครับหวังว่าพวกเราจะรีบหาโอกาสกลับมาหาทุกคนนะครับแล้วก็จะเป็นศิลปินที่เท่มากยิ่งขึ้นนะครับ
와.
와우, 여러분 정말 어제도 너무 너무 재밌었지만 오늘 사실 이 열기에 너무 놀랐어요. 어제보다 더 열광해 주셔서.
คือจะบอกว่าเมื่อวานพวกเราก็รู้สึกว่าสนุกมากๆแล้วตกใจมากๆใน energy ใช่ไหมครับ แต่วันนี้พวกเราตกใจมากกว่าครับใน energy ของทุกคน
진짜 really
จริงๆครับอันนี้พูดจริงเลยนะครับ
진심이에 요.진 짜. 희승이 형 말대로 뭔가 이렇게 지칠 수 있는 그런 시기에 저희한테 열정을 다시 불어 넣어 주신 것 같고 진짜 ENGENE분들 덕분에 늘 말하지만 ENGENE분들 덕분에 저희가 이렇게 무대 할 맛이 나는 것 같습니다.
แบบที่พี่ฮีซึงบอกนะครับมันก็จะมีบางช่วงที่พวกเรารู้สึกเหนื่อยใช่ไหมครับ แต่ก็รู้สึกดีใจมากๆที่ ENGENE ชาวไทยทุกคนเนี่ยเติมเต็ม energy ให้พวกเราและให้พวกเราได้มี passion แบบนี้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกิดขึ้นได้เพราะ ENGENE แบบนี้เลยนะครับ
네. 딱 그 춤을 추는 그런 딱 그 순간에는 힘들 수 있겠지만 ENGENE분들이 계속 응원해 주시면은 사실 크게 봐서는 절대 힘들지 않거든요. 정말 힘을 많이 받으니까 절대 지치지 않고 끝까지 열심히 해서 쭉 나아가는 ENHYPEN이 되도록 하겠습니다.
เวลาที่พวกเราเต้นอยู่บางเพลงนะครับบางก็จะรู้สึกเหนื่อยเป็นบางช่วงนะครับ แต่ว่าพอเสียงเชียร์ของทุกคนนะครับ มันก็จะทำให้พวกเรามี energy มากยิ่งขึ้นนะครับ จะบอกว่าพวกเราจะเป็น ENHYPEN ของทุกคนที่ไม่รู้สึกเหนื่อย แล้วก็จะทำเต็มที่ในทุกๆด้านเพื่อทุกคนนะครับ
오케이. ENGENE 랑나.
여러분 재밌었나요?
วันนี้สนุกไหมครับ
어, 아, 진짜. 되게, 우리를 보기 위해서 많이 기다려주시고, 네, 많이 기다리셨을 텐데,
ผมทราบนะครับว่าทุกคนรอพวกเราแล้วก็รอที่จะมาหาพวกเราแบบนี้อะครับ
그 노력이 헛되지 않도록 저희도 이제 좋은 퍼포먼스 그리고 좋은 음악을 가지고 또 방콕에 올 수 있었으면 좋겠습니다.
หวังว่าพวกเราก็จะหาโอกาสกลับมาหาทุกคนบ่อยๆ มาโชว์ให้ทุกคนได้ดูการแสดงของพวกเราเพื่อที่จะเป็นการตอบแทนในความรักของทุกคนนะครับ
되게 ENGENE분들을 위해서 많은 것들을 준비를 하고 있으니까 앞으로도 많이 기대해 주시고 오늘 너무 재미있는 공연이었던 것 같습니다.
จะบอกว่าพวกเราก็ตั้งใจเตรียมงานอยู่นะคะเพื่อที่จะโชว์ทุกคนนะครับ แล้วก็พวกเราก็จะเป็นศิลปินที่เท่มากยิ่งขึ้นนะครับ อยากให้ทุกคนรอติดตามด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้จะบอกว่าคอนเสิร์ตสนุกมากๆเลยนะครับ
네, ENGENE분들 오늘 와주셔서 정말 감사하고요.
ขอบคุณ ENGENE ทุกๆคนที่มาในงานวันนี้นะครับ
더 멋진 모습으로 돌아오겠습니다. 사랑합니다. 락나!
พวกเราจะกลับมาด้วยความเท่ที่เท่มากยิ่งขึ้นนะครับ
이제 저희가 이렇게 태국에서 첫 번째 콘서트를 오늘부로 이제 끝나게 되는데 태국에서는 아쉽게도 이제 방콕 한 도시밖에 안 해가지고 정말 태국 팬분들이 되게 각지에서 되게 끝에서 오신 분들도 계실 거라 생각해요.
ครั้งนี้นะครับก็โชคดีมากๆที่มีโอกาสเล่นคอนเสิร์ตในประเทศไทยนะครับแล้วก็วันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายแล้ว แล้วก็เสียดายนิดนึงที่พวกเราเล่นแค่ในกรุงเทพก็เลยอยากจะขอบคุณทุกๆคนที่มาจากหลายๆจังหวัดเลยนะครับ
통답을 해야 되겠네요. 네, 근데 그만큼 더 뭔가 좋은 모습 많이 보여드리고 되게 오신 시간과 그런 공을 들인 걸 후회하지 않도록 좋은 시간 만들어드리고 싶었는데 다들 즐겨주셨나요?
วันนี้พวกเราก็ตั้งใจเต็มที่เพื่อที่จะตอบแทนในความรักของทุกๆคน แล้วก็การรอคอยของทุกๆคนนะคะวันนี้ทุกคนสนุกมากเหมือนพวกเราไหมครับ
다행입니다.
รู้สึกดีใจมากเหมือนกันนะครับ
네. 다음에는 훨씬 더 멋있는 모습으로 더 값진 시간 함께 할 수 있도록 열심히 노력할 테니까 그때까지 많이 기다려주세요.
อยากให้ทุกคนรอคอยพวกเรานะคะพวกเราสัญญาว่าจะกลับมาแล้วก็จะสร้างความทรงจำดีๆมากยิ่งขึ้นนะคะ
랑나!
<laughs> 와. 저 아직 한마디도 안 했는데.
ผมยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะคะทุกคน
<laughs> 엔진! 와. 네, 오늘 이렇게 마지막 무대 직전까지 정말 오늘도 열심히 했는데 잘 즐기셨나요?
วันนี้เราก็เหลือแค่เพลงสุดท้ายแล้ว เห็นว่าทุกคนสนุกสนานกันเต็มที่อะครับ ทุกคนสนุกสนานมากๆเหมือนพวกเราใช่ไหมครับ
네. 네, 오늘도 진짜 이렇게 만날 수 있어서 너무너무 반가웠고
วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสเจอทุกคนในงานนี้นะครับ
네, 정말 네. 다음에도 저희가 꼭 다시 와서 진짜 더 큰 무대에서 많은 ENGENE분들 만나서
หวังว่าครั้งหน้าถ้าเรามีโอกาสได้เจอกันอีก อยากจะเจอกันทุกคนในฮอลล์ที่ใหญ่กว่านี้ แล้วก็เวทีที่ใหญ่กว่านี้นะครับ
만나서 더 좋은 무대 보여드리겠습니다.
แล้วก็สัญญาว่าจะแสดง performance ที่ดีมากยิ่งขึ้นให้ทุกคนได้ดูอีกนะครับ
그때는 이보다 더 큰 함성이 있겠죠?
ทุกคนจะต้อนรับพวกเราด้วยเสียงกรี๊ดที่ดังมากกว่านี้ใช่ไหมครับ
오. 네. 네, 오늘 와주신 ENGENE분들 너무너무 감사드리고 다음에도 꼭 뵐길 바라겠습니다.
ขอบคุณ ENGENE ทุกๆท่านที่มาในงานวันนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันอีกนะคะพวกเรา
랑라!
사실 저희가 굉장히 어렵게 이제 투어를 준비했잖아요. 근데 뭔가 그 준비한 만큼 ENGENE분들이 이게 즐겨주셨는지 모르겠어요. 어땠나요, 여러분?
พวกเราก็ตั้งใจเตรียมตัวคอนเสิร์ตให้ทุกคนได้ดูอะครับ แล้วก็พวกเราก็มีความหวังว่าอยากให้ทุกคนชอบมากๆครับ ไม่รู้ว่าทุกคนชอบหรือเปล่าอะครับ
아, สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
네. 오늘 이렇게 방콕에서의 공연은 끝이 나지만 그래도 우리 ENGENE분들이 이렇게 기다려주신다면 더 멋진
นะครับ แต่ถ้า ENGENE ชาวไทยทุกคนรอพวกเรา พวกเราก็จะรีบหาโอกาสกลับมาหาทุกคนนะครับ
ENGENE 여러분, 저희가 다시 돌아올 때도 ENGENE으로 계속 있어 주셔야 합니다.
ตอนที่พวกเรากลับมาในประเทศไทยทุกๆคนก็ต้องเป็น ENGENE เหมือนเดิมนะครับ
오케이. 약속.
สัญญานะ
สัญญา
สัญญานะ
สัญญา สัญญา 오케이. ขอบคุณครับ 여러분, 그러면은 저희가 이제 마지막 곡 들려드릴 텐데 같이 따라 불러주시면 감사하겠습니다.
งั้นเดี๋ยวพวกเราจะร้องเพลงเป็นเพลงสุดท้ายให้ทุกคนนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนร้องพร้อมๆกันด้วยนะครับ
오케이. 인사드리도록 하죠.
ขอลากันตรงนี้นะครับ
はい. 오케이, this has been ENHYPEN. Thank you.